สวัสดีครับ วันนี้มาเดินตลาดอีกแล้วนะครับ แล้วก็มาหยุดอยู่ที่ร้านน้ำเต้าหู้เลย น่ากินมาก ผมสั่งน้ำเต้าทึงสองถุง แล้วก็น้ำเต้าหู้อีกสองถุง น้ำเต้าทึงก็คือน้ำลำไยนั่นเอง แล้วก็ใส่เครื่องลงไปเยอะๆ ร้านนี้เครื่องเขาเยอะมาก แล้วก็กินกับน้ำแข็ง หรือแช่เย็นๆ จะสดชื่นมาก กลับมาถึงบ้านแล้วครับ เดี๋ยวเรามากินน้ำเต้าหู้กันเลย แต่น้ำเต้าหู้ต้องกินร้อนๆ นะคะ ถึงจะอร่อย ผมดื่มเป็นประจำทุกวัน ใช้ดื่มแทนนมวัว เพราะผมแพ้นมวัว กินนมวัวไม่ค่อยได้ ดื่มนมวัวทีไรเป็นภูมิแพ้ทุกที ก็เลยต้องหันมาดื่มน้ำเต้าหู้แทน แล้วก็ใส่น้ำตาลนิดเดียวนะครับ รสชาติหวานกำลังพอดี อร่อยมากๆ ผมชอบชอบ